สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้อง ดีเซลครับผม นี่นะครับ วันนี้จะมารีวิวถังลมให้พี่ๆน้องๆดูกันครับ นี่ครับ ใช้เวลามา1 ปีแล้วนะ ที่ผมใช้งาน ตัวเล็กกระจิริดมา เครื่องลมขนาดถังเล็กนะ กลางนะครับไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากพอปานกลางนะที่ผมเอาไว้ใช้ เป่าลูกทุเรียนเอาไว้เติมลมรถแบบนี้ครับ แบบไม่ต้องใหญ่เยอะ ไม่ต้อง เล็กเยอะ มาดูกันว่า มีอะไรมั่ง นี่ครับมีของแถมนะ1ตัวเป่าลม2ตัวเป่าลมนี่ มันก็ใช้ได้อยู่นะ นี่ครับมีเกจวัดเรียบร้อย มีเป่ามีตัวล็อก เขาแถมมานะราคาก็100 กว่าบาทเนี่ยไม่แพงตัวแถมนะ2ตัวเป่าลมนะ ตัวเป่าก็มีตัวก้านลม ผมว่าไม่ใส่ครับ เวลาฉีดลูกทุเรียนเนี่ยลำบากนี่ครับ3ก็ตัวเป่าลมเหมือนเดิมไอตัว สายลมนะสายลมเหมือนเดิมครับแต่แบบสั้น แบบน่ารักน่ารักนี่ ดูงานนะนี่ครับเก็บดูงานกัน นี่ก็ใช้ได้อยู่ครับ เติมลมก็ง่ายๆ อ่านก็ มันเป็นแบรนด์เดียวกันหมดเลยนะของแถมที่เขาแถมมานะมันเป็นแบรนด์เดียวกันหมดเลย สุดท้ายก็ ตัวเติมลมเหมือนเดิมครับแต่แบบยาว นี่ดูครับ แบบยาว งานก็สวยเหมือนเดิม ราคาก็ พอรับได้นะที่เขาแถมมา ของขาดไม่ได้นะ ขนาดกี่เม็ด10 กว่าเม็ดแล้วที่เขาแถมมานะสายอ่อนครับสายอ่อนแต่ถักประมาณ1ชั้นนะ ถัก1ชั้น ฟียอย บดไว้ ปึ๊บปึ๊บ มาดูพระเอกกันครับ นี่พระเอก ระบบเป็นโรตารี่นี่ครับโรตารี่ ดัง แต่ว่าไว ผมทีแรกนะผมจะเอาแบบยังไงอะแบบมอเตอร์ แบบมอเตอร์เนี่ยเงียบแต่ว่าการใช้งานมันไม่ยังไงนะผมถนัดแบบนี้ดีกว่าเมื่อก่อนพี่ผมที่เปิดร้านมอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาใช้แบบโรตารี่เหมือนกันแต่ว่าดังแต่ว่าไวครับ ข้างหลังเนี่ย เป็นน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องครับเนี่ยตาน้ำมันเครื่องอย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับตาน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ เนี่ยคาดว่าน่าจะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เขาสักหน่อยแล้วเริ่มจะดำแล้วครับ ขนาดไม่ได้ใช้นะปีหนึ่งก็ประมาณใช้ประมาณ 2-3 ครั้ง 4-5 ครั้งประมาณนะครับใช้แล้วก็มีเก วัดแรงดันลมว่าเท่าไหร่เต็มเท่าไหร่เต็มเดี๋ยวมา ให้ดูกันว่า กี่นาทีถึงจะเต็มนะ สวิตช์ดับปิดดับปิด จะมี2ฝั่งนะผมก็ใช้ฝั่งเดียวครับเนี่ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใช้ฝั่งเดียว เปิดปิดเปิดปิดที่ใส่น้ำมันเครื่องก็อยู่ตรงนี้จะมีลูกแก้วอยู่นะจะดักไว้ลูกแก้ว ตัวคายลม ราคานะ ผมได้มา 2,400 หรือ 2,600 เนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แล้วปีกว่าแล้วนะซื้อมาแต่ก็ล้างแล้วก็เช็ดอย่างเดียว ล้างเช็ดเก็บเรียบร้อยก็ยังใหม่อยู่เหมือนเดิมครับ3 ปีแล้วไอ้ปีกว่าแล้ว โอเคครับมาดูวิธีการทำงานกันนะทำยังไงนะ ก็ใช้ระบบไฟนะครับ ปลั๊ก เสียบ ปุ๊บ เราตัดไปก่อนนะปุ๊บเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำงาน เราดูกันว่าใช้เวลากี่วิกี่นาทีนะถึงจะลมจะเต็มนะนี่ครับเริ่มจากศูนย์นะผมตั้งไว้120นะ120นะมันจะตัดใช้เวลากี่นาทีดูกันครับ ปุ๊บเปิดสวิตช์ขึ้นปุ๊บ เนี่ยมันจะดังแบบนี้ครับดังหน่อยดังหน่อยเลย แล้วก็ปิดสายฝานะเนี่ยครับเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้น ดูกันว่าใช้เวลากี่นาที เริ่มทำงานครับ ดังครับดูครับ ดูนะ ดูไกลๆนะว่าจะดังขนาดไหนครับดังจริงครับ นี่ เล็กครับเล็กน่ารัก กระทัดรัดดียกง่ายทำอะไรง่ายๆครับ แต่ ถ้ามันล้างไอ้ ลมน้อยไม่มีในถังเนี่ยมันจะทำงานใช้เวลาหน่อยแต่ถ้าเราใช้ปุ๊บมันตัดแล้วก็มันทำงานแป๊บนึงครับแต่มันก็ตัดแต่ว่านี่ในลมไม่มีถังเลยไง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว 90แล้วครับ จะ90แล้วผมตั้งไว้120นะ ตั้งไว้120ครับ ไปครับ เอาแบบให้ดูกันเลยว่า เร็วหรือช้าไม่ต้องตัดครับตัดต่อวิดีโอไม่ตัดครับ คลิปนี้เอายาวๆไปเลย นี่ไปครับ ไปแล้วครับ ปั๊บ ปั๊บนั่นไงตัดปุ๊บ20 วิ 20 วิเกือบนาทีนะ ก็เรามาสวมกัน ว่า แรงไหมลม แป๊บนึงครับตั้งกล้องแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงครับ เอาแบบเรียวๆกันเลย ไม่ต้องตัดครับแป๊บนึงครับ นี่ดูกัน หลังจากสวมเสร็จนะเราก็ มาเปิดลมครับ เปิดลม จึ๊บ แรงไหมแรงไหม ดูนะ ดูนะว่าจะทำงานเท่าไหร่นะผมตั้งไว้นะนี่เหลือ90ครับเป่าครับ 60ตั้งไว้ทำงานนะ60ปุ๊บ เครื่องทำงานปั๊บ60ปุ๊บเครื่องทำงานปั๊บนี่ ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวสักแป๊บเนี่ยมันจะตัดแล้วมันจะไวแล้วเนี่ยเต็มขึ้นแล้วครับ นี่ ปุ๊บตัดก่อนครับปิดก่อน ใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้ไหม ผมบอกเลยถ้าใครหาถังลมอยู่ราคาไม่แพงต้องแบรนด์นี้นะ นี่เลยครับ 2,000 กว่าบาทครับใช้ได้เป่าทุเรียนโคตรดี ไม่ต้องใช้ไม้กวาดเป่าครับไม่ต้องใช้ไม้กวาดถู ทุเรียนมาปุ๊บตั้งเป่าปุ๊บคราบอะไรที่สกปรกหญ้า ออกหมดครับ แล้วลูกสวยเกลี้ยงกริบ ลงทุนสัก 2,000 กว่าบาทก็โอเคครับ ระบบเป็นน้ำมันเครื่องแบบใช้